พี่น้อง พามาชมเงาะ เหลือจากขโมย เพราะแต่มันสุกแล้วเนี่ยพี่น้อง ขโมยมาลัก โอ้หล่นหมด แต่ว่าเฒ่าแก่คงจะมาตัดแล้วมั้งเนี่ย ห้อยไก่ตัดอยู่ ห้อยหักเอาพร้อม ลูกว่าใหญ่ดอกนี่ เงาะสีทอง ต้นใดที่มันเป็นก่อน ต้นนั่นล่ะ โดนแท้พี่น้อง ถือขโมย ทุกปี เพราะว่าสวนใด เออ ถือว่าแบ่งกันกินเนาะ เนี่ย เงาะสีทอง ดกดกอยู่เลย เดี๋ยวตะลูกนิดหน่อยสงสัยเฒ่าแก่เพิ่นมา ตัดเอา มันหน่วยน้อยมันบ่สมบูรณ์พี่น้อง เนี่ย โทรศัพท์เครื่องนี้ ปรับหน้ากล้องบ่ได้ เงาะสีทองเหลือจากขโมย ได้กินนิดหน่อย